ตำพริก ตำแจ่วข้าวปุ้นเด้อพี่น้องเอ้ย ไปกินบ่แจ่วข้าวปุ้น ตำพริก ใส่หอมหรือใส่ขิงก็ได้แล้วแต่เรามัก เรามักขิงก็ใส่ขิงเรามักกระชายก็ใส่กระชาย ยายมักหอม อืม ทอดสมัยยังน้อยพี่น้องเอ้ยแซ่บหลาย ขนมจีนใส่ ตำแจ่วขนมจีน กินกับผักหลายๆ แซ่บคักเด้อพี่น้องเอ้ย ถ้าอยากก็มาเด้อ เติมขนมจีนได้เด้อพี่น้องเติมได้ ถ้าอยากหยังเติมได้บ้านยายยังมีหลาย อืม โอ้โหน่ากินจังเลย แจ่วขนมจีนกินกับผักเด้อค่ะ กินกับผักได้จ้าเด้อ เนี่ยผัก ผักสวยๆจ้าผักสวยๆ มากินด้วยกันนะคะ มากินด้วยกันจ้า ผักสวยๆมากินด้วยกันค่ะ มีสะเดา มีต้นหอม ผักกาดขาวอันนี้แตงให้สุก มากินด้วยกันจ้า แซ่บๆนะคะแซ่บๆ